เบรกหน้าแก่ เร่งหน้าเด็ก แค่ใช้นิสิตเซรั่มและสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นกับแบรนด์นิสิตนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีงานวิจัยจากเกลือชมพูนะ มาผลิตเป็นทางด้านของสกินแคร์นะคะ ที่ส่งต่อหน้าใสให้กับคนไทยนะคะกว่า 2 ล้านคน ที่สำคัญสุดนะคะ มีรางวัลการันตีจาก Watsons ค่ะ เป็นรางวัลขายดีถึง 2 ปีซ้อนด้วยกัน ซึ่งถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่สามารถได้รางวัลแบบนี้ เอาละค่ะช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่หลาย ๆ คนรอคอย โปรโมชั่นนะคะที่เนทบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปสำหรับคุ้มนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้นิสิตเซรั่มถึง 5 ขวดด้วยกัน ซึ่ง 5 ขวดนี้ปกตินะ 1,980 อันนี้คือราคาเต็ม แต่วันนี้นะคะคุณสามารถได้ไปเลยในราคา 990 บาท ที่สำคัญสุดนะคะ คุ้มที่ 3 นี้นะคะ นอกจากลดเหลือ 990 เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อุ๊ย มีของแถม นี่ค่ะ นี่คือสบู่นิสิตนะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะสำหรับคุ้มที่ 3 ของเราสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการสั่งตรงกับแบรนด์ได้เลย ใครที่สนใจโทรศัพท์ไปก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 02-119-3299 ที่สำคัญนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ